สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าไทยจะมาชวนทำขนมของเล่นของญี่ปุ่นค่ะ เป็นไอติมโคนจิ๋วค่ะ ขั้นตอนการทำดูเหมือนยุ่งยากเขาอธิบายไว้ละเอียดมากเลยค่ะ แต่ว่าทำง่ายอยู่นะคะ ซองของไอติมเราก็ตัดตามรอยประนะคะ เราเอาไว้วางขนมค่ะ ในซองแกะออกมาก็มีประมาณนี้เลยค่ะ เตรียมเสร็จแล้วเราก็มาตัดถาดที่รองไอติมตามนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ต้องตัดจอกน้ำนะคะ เอาไว้ตวงน้ำค่ะ
โอ้ กระเด็น
มันจะง่ายกว่าไหมดูสิ อืม ทีนี้เราก็ใส่ครีมวานิลาผงกับสตรอเบอรี่ผงลงในถาดเลยค่ะ
อืม สตรอเบอรี่ครีม
จากนั้นก็ตวงน้ำลงไปให้เต็มจอกนะคะเพื่อนๆใส่อย่างละหนึ่งจอกค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนคนเลยค่ะ คนให้เหนียวข้นนะคะ คนสีใดสีหนึ่งจนเหนียวแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดช้อนให้สะอาดก่อนแล้วไปคนอีกสีหนึ่งนะคะ ถ้าคนไม่ข้นเนี่ยตัวครีมจะเหลวจะทำยากมากค่ะ เวลาใส่ถุงแล้วมันจะไหลนะคะ
อืม เอาใส่ถุง
ก่อนที่เราจะใส่ถุงเราก็ต้องพับปากถุงก่อนนะคะ จะมีรอยประให้เราพับค่ะ เมื่อพับปากถุงเสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะมีรอยประให้เราพับอีกค่ะ เอ่อ เราก็ต้องพับลงไปแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในถาดนี้นะคะ เอาเป็นถาดรองค่ะ เวลาเราใส่ครีมจะได้ใส่ง่ายนะคะ ถ้าไม่พับเนี่ย เอ่อ เวลาใส่ครีมก็จะไหลลงไปข้างล่างก่อนค่ะ เวลาใส่ก็ต้องดูนะคะ ใส่อย่างละซีกให้เท่ากันนะคะ ถ้าสีใดสีหนึ่งลงไปก่อนก็จะไม่สวยนะคะ ต้องใส่ประมาณให้เท่ากันค่ะ ก็ใส่ยากนิดนึงค่ะ ป้าไทยก็ทำลองทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ ต้องให้ลูกสาวทำค่ะ จากนั้นเราก็ดึงถุงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราค่อยๆบีบให้เนื้อครีมลงไปพร้อมๆกัน แล้วก็เท่าๆกันนะคะ เนื้อวิปปิ้งครีมนี่เวลาคนถ้าคนไม่ให้เหนียวนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำยากค่ะ เราค่อยๆบีบลงไปนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆดันลงไปให้เท่าๆกันค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนจะง่ายแต่ก็ทำยากนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำค่ะ เราพับปากถุงแล้วก็ม้วนบิด แล้วก็เอาหนังยางมัดไว้ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาทำช็อกโกแลตกันค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปถึงขอบที่มีให้อยู่นะคะ ใส่น้ำถึงขอบแล้วเราก็ใส่ช็อกโกแลตผงลงไปเลยค่ะ ขนมญี่ปุ่นนี่ที่เมืองไทยก็น่าจะมีขายแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นเออมีคนทำอยู่เหมือนกันค่ะ ที่ ลาซาด้า น่าจะมีขายค่ะ
อืม อืม กลิ้ง
ไอติมคว่ำค่ะเพื่อนๆหมดสวยแล้วค่ะวันนี้ เออแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแต่งก็สวยเองค่ะ เวลาเพื่อนๆเจาะรูนะคะ ต้องเอาไอ้ที่กลมๆที่ติดเนี่ยออกด้วยนะคะ
เบี้ยวเลยอ่ะ อืม เอาใหม่เอาใหม่
ตอนที่ลูกสาวป้าไทยทำไม่ได้เอาออกค่ะ ดูเหมือนจะดันไอติมคว่ำด้วยค่ะ
หยอดไปสองครั้งเนาะ อืม หยดหยดแล้วหยดแล้วหยด อืม อืม เขาบอกให้ใส่ช็อกโกแลตด้วยเหรอ อืม
ตอนใส่ช็อกโกแลตก็เละมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไม่โชขี้ดัตตา
ตอนแรกก็สวยอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็ใส่ยากนะคะเพราะว่าไอติมโคนนี่ก็จิ๋วมากเลยค่ะ
อย่างนี้ไม่ใส่ช็อกโกแลตไม่ดีกว่า จะใครจ้า
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ตกแต่งก็จะทำให้สวยงามขึ้นเองค่ะ
อืมตอนแรกก็สวยอยู่แล้วนะ
สุดท้ายก็โรยของตกแต่งค่ะ สำหรับวันนี้ป้าทัยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ป้าทัยนะคะ ถ้าชอบก็ป้าทัยฝาก
โอเค
กด subscribe กดไลค์ให้ป้าทัยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทัยทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ